เกิดอะไรขึ้นวิลสมิธตบหน้าคริสร็อกกลางเวทีออสการ์ เอ็ม ซี วรรณดาจะเล่าให้ฟังค่ะ และนี่คือเหตุการณ์ที่ คุณคริสร็อกพิธีกรชาวตลกนะคะบอกว่า
Jada, I love you. G I. Jane two, can't wait to see it.
นางเอก จี ไอ Jane คือคุณเจด้าภรรยาของวิลสมิธเดินทางมาร่วมงานด้วย แล้วก็ทำท่าทีตลก
It's, that was a, that was a nice one.
แต่ใครจะไปรู้คะว่าวิลสมิธและ
Okay.
ภรรยาของเธอนั้น
I'm out here.
ผ่านโรค
Uh-oh, Richard.
ผมบางเป็นหย่อมๆ และการเป็นแซวแบบนี้ทำร้ายจิตใจมากทำให้วิลสมิธเดินไปตบหน้าพิธีกรอย่างรุนแรงค่ะ
Just smacked the shit out of me.
แล้ว พิธีกรนะคะก็ยังคงทำหน้าที่ได้ต่อ แต่วิลสมิธไม่จบค่ะ ตะโกนด่าอีกสองประโยคเด็ดๆว่าเขาไม่โอเค
Wow, dude.
จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้เสียงคุณผู้ชมแตกกันมาเยอะมาก แต่วิลสมิธนะคะได้มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่า ที่ผ่านมาการเป็นดารานักแสดงเราต้องอดทนกับการถูกทำร้ายไม่ใช่ทางกาย แต่เป็นคำพูดแย่ๆ ที่คนอื่นพูดถึงเราแบบไม่ให้เกียรติ เราต้องยิ้มแกล้งทำเหมือนมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอะไรใด ๆ ทั้งที่ใจจริงโกรธเหลือแสน แด่ศิลปินทุกท่านวิลสมิธพูดทั้งน้ำตาเลยค่ะและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของคริสร็อกนะคะ ที่เล่นมุกตลกแบบนี้ค่ะ เมื่อปี สองพันสิบหก นะ เจ้าตัวเคยเล่นมุกปกป้องคนผิวดำด้วยการไปเหยียดคนเอเชีย ซึ่งตอนนั้นบรรยากาศก็อึดอัดเช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งกระแสนะคะสำหรับสถาบันมอบรางวัลออสการ์ก็ทวีตข้อความว่าไม่ยอมรับความรุนแรงทุกรูปแบบ ผู้ที่ได้รับรางวัลออสการ์ควรเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ใช้ความรุนแรง ซึ่งมีกระแสชาวเน็ตจำนวนมากเห็นใจวิลสมิธกับเจด้านะคะว่าเจด้าทนทรมานกับโรคนี้มาตั้งหลายปี ผมเริ่มร่วงเป็นหย่อมๆ สุดท้ายต้องโกนผมและต้องคอยตอบคำถามคนว่าทำไมต้องโพกผ้าตลอด ตอนโดนแซวเธอโดนกรอกตามองบนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเที่ยวไปล้อเลียนใคร เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าเขาต้องเจออะไรมาบ้าง และกลับเห็นด้วยนะคะกับการกระทำของวิลสมิธว่าเวรย่อมระงับด้วยการตบปากมันอุ๊บ ความเห็นส่วนตัวของดานะคะ ในฐานะที่เราเป็นพิธีกร นักพูด นักสื่อสาร ที่จะมีผลต่อผู้ฟังจำนวนมากมาย เราควรที่จะคิดถึงใจผู้ฟัง ก่อนที่เราจะพูดออกไปเสมอ เราควรที่จะคิดก่อนพูด ดาเองเป็นคนหนึ่งเนาะที่เราก็ไปทำงานสาย entertain ตลกเฮฮา เราไม่ควรเอาความเจ็บปวดของคนอื่นมาล้อเล่น ไม่ควรเล่นกับปมด้อย หรือการที่กดเหยียดให้คนที่ฟังอยู่อ่ะเขาต่ำกว่าเราค่ะ บางทีเขาไม่ได้สนุกด้วย ซึ่งดาเองดาเคยมีบทเรียนมาเยอะแยะและเล่นอะไรไม่คิดสุดท้ายโดนปลดจากงาน อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง แต่ดาเองก็ไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน แต่อยากให้เหตุการณ์นี้ได้สอนใจคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะว่าใจเขาใจเราอะไรควรอะไรไม่ควร และคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมฝากกดคอมเมนต์กันมาด้วย